สวัสดีพี่ๆนานาและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำนะครับ การเข้าโหมดของ บอร์ดของตู้แช่ Haier นะครับ อันนี้บอร์ดซ่อมนะครับ เขาเอาบอร์ดมาให้นะครับ แต่อันนี้ผมกำลังลอง test ดูนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ตัวในนะครับ ผมมีตัวเดียวเนาะ อันนี้เป็นเหมือนเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวรอ ไฟ คอมเพรสเซอร์ หยุดกระพริบนะครับ จะสว่างติดนะครับ มันสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานครับ อันนี้เป็น แทนเหมือนคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้เป็นตู้แช่ฝาหน้ากระจกนะครับ สองประตู สามประตูนะครับ ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ เราสามารถมาดัดแปลงใส่ตู้แช่ฝาทึบได้นะครับ ตัวนี้ครับนะครับ เห็นไหมครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วก็หายไปนะครับ แสดงว่าตัวนี้นะครับ แสดงว่ารีเลย์ตัวสีน้ำเงินนะครับ เสียนะครับ แสดงว่ารีเลย์ตัวสีน้ำเงินครับเสีย เพราะว่าถ้าปกติมันหลอดไฟจะติดสว่างนะครับ อันนี้รีเลย์ น่าจะเสียนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ เข้าเซตโหมดนะครับ นะครับ ปกติมันต้องสว่างแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้รีเลย์น่าจะเสียหรือว่าปิ้นแตกนะครับ แต่นี้มาออกไปก่อนนะครับ นี่ผมจะมาสอนเข้าเซตโหมดนะครับ เพื่อบาง เอฟ ซี บางท่านนะครับ จะเอาบอร์ดแบบนี้นะครับ เอาไปใส่ตู้แช่ฝาทึบนะครับ ทำเป็น ตู้แช่เบียร์วุ้นได้นะครับ หรือว่าใส่ตู้แช่ ฝาทึบได้นะครับ ใส่ได้เหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าปกติ มันมันจะปรับให้ ปกตินะครับ มันจากโรงงานครับ มันจะกด ไม่ได้นะครับ มันจะกดขึ้นลงไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าลงมันจะได้แค่ หนึ่งองศานะครับนี่ครับ แต่ขึ้นน่าน่าจะได้อยู่นะครับได้น่าจะถึงประมาณสิบหรือว่า ใกล้เคียงนะครับแล้วแต่นะครับ นี่ครับสิบครับ ในลงสูงสุดนะครับ อันนี้จากโรงงานมานะครับ สุดนะครับ ก็จะได้ประมาณสิบนะครับ ถ้าลงสุดได้ประมาณหนึ่งองศานะครับพูดผิดนะครับ แต่สมมติว่าถ้าเราจะ เอาไปใส่ตู้แช่นะครับ เราสามารถเข้าไป เรียกข้างในได้นะครับให้มันติดลบได้นะครับ หรือว่าตู้แช่จะใส่จะทำเป็นตู้แช่เบียร์วุ้นนะครับได้ครับ เวลาเข้านะครับก็ลูกศรขึ้นลงขึ้นขึ้นลงนะครับสองตัวนะครับ ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้นะครับแช่ไว้นะครับ ตัวอื่นไม่ต้องกดนะครับกดสองตัวนะครับนี่ครับตอนนี้เข้า ตอนนี้เข้าในโหมดมาแล้วนะครับ ตัวนี้เข้าในโหมดมาแล้วนะครับ เราจะดูว่าข้างในข้างในเป็นอย่างอะไรนะครับนี่นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่นะครับ อันนี้สี่องศานะครับความห่างของมันครับ ก็ประมาณปัดถ้าตัดหนึ่งองศานะครับก็มันจะขึ้นประมาณสี่องศาเราจะทำต่อนะ นี่ครับ เราจะใช้นะครับ อาร์ หนึ่ง ครับ อาร์ หนึ่ง สามารถติดลบได้นะครับเวลาเราปรับก็กดเซตค้างไว้แล้วก็ขยับลงได้เลยนะ ผมกดให้ดูนะครับจะกลับหัวกลับหางนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ เราจะทำสมมุติว่าทำตู้แช่เบียร์วุ้นครับอันนี้ติดลบได้เยอะนะครับ บอร์ดตัวนี้ครับ แต่เขา ไม่บอกเรานะครับว่ามันจะติดลบได้แค่ไหน มันแล้วแต่นะครับสมมติว่า นี่ครับอันนี้อยู่ที่ติดลบ ลบแปดนะครับ ก็จะห่างอยู่ประมาณสี่องศาครับ ตัวเมื่อกี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ห่างกันประมาณสี่องศา ถ้าเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับตัดอันนี้เราตั้งที่ลบแปดเนาะ แล้วตัดตัดไปนะครับก็อุณหภูมิขึ้นมา ประมาณขึ้นมาประมาณสี่องศาครับคอมเพรสเซอร์ก็จะทำนะครับทำแล้วก็ลงมาที่แปดเหมือนเดิมลบแปดเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะวนอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ตั้งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ลบแปดนะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิที่สูงขึ้นครับ สิบองศาครับ ครับ ถ้านี้เราจะ ถ้าทำเป็นนี้เป็น ปกติ ตู้แช่เบียร์วุ้นเนาะมันจะอยู่ประมาณลบสิบสองถึง ลบแปดหรือลบหกประมาณนี้ครับ โอเคครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ลบแปดถึงสิบองศาครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะออก set mode set mode นะครับ ให้กดลูกศรคู่เหมือนเดิมนะขึ้นลงเหมือนเดิมนะค้างไว้นะครับ อ่าครับผมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ เราลอง ปรับดูนะครับ เมื่อกี้ตั้งไปลบแปดนะครับ อันก่อนก่อนหน้านี้ตั้งไว้ที่หนึ่งนะครับ มันจะกดไม่ลงแล้วนะครับ แต่นี้ผมแค่เข้าไปแก้เส้นโหมดข้างในแล้วนะครับ มันจะปรับลงได้นะครับ นี่ครับ ถึงลบแปดครับ ได้จนถึงลบแปดครับ นี่ครับ มันไฟ หลอด ที่เทสแยงตาครับ ดีเลย์ไม่ค่อยดีนะครับ หรือว่าปินแตกอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับแปดครับ พอเข้าใจนะครับ แต่ส่วนตัวนี้ก็ประมาณดีเลย์เสียหรือว่าหน้าสัมผัสคอนแทคอะไรประมาณนี้ หรือว่าปินข้างในมันแตกเนาะ บอร์ดตัวนี้นะครับ จริงบอร์ดตัวนี้ก็ซ่อมไม่ยากนะครับ ซ่อมได้ครับ นี่ครับ เราก็เอาถ้าเป็นรุ่นตู้แช่ฝาทึบตู้ธรรมดาเราก็ตัวนี้ใส่แทนนะ นี่ครับ เซ็นเซอร์ของมันครับใส่แทนเลยครับ มันก็จะใช้งานได้ปกติเลยครับ โอเคนะครับ เอฟ ซี หรือพี่ๆนานาท่านใดนะครับ เพื่อนช่างนะครับ มี คำถามอะไรนะครับ ก็ไม่เข้าใจยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุก เพจเลยนะครับ ทุกคำถามเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็มาแนะนำ แนะนำเข้าเซตโหมดเซตโหมดนะครับ ของตู้แช่ บอร์ดตู้แช่ของ Haier นะครับ ตอนนี้ของ Pressure ก็เหมือนกันครับ แต่รุ่นบางตอนนี้ก็บางบางรุ่นก็เป็นหน้าตาแบบใหม่ครับ เป็นตัวเล็กลงสี่เหลี่ยมเล็กลงนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ก็มีครับ แต่ว่าตอนนี้รุ่นแบบนี้ก็มียังยังมีขายอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ มีสิ่งดีๆไหนผมจะเอามาลงให้นะครับ แล้วแต่โอกาสนะครับ อันนี้มี พี่ๆที่ทำงานด้วยกันนะครับ เขามาให้ผมเทสดูนะครับว่ามันเสียอะไรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ